เอาละค่ะเพื่อนๆคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Enop Gamer นะคะ ตอนนี้เราได้ล่องเรือมายัง ศาลเจ้ากลางทะเลสาบแล้วนะคะ เพื่อมาช่วยฮิโซกะนะคะ จากตอนแรก เรายังไม่รู้วิธีมาเนาะ จนเราไปหาข้อมูลมาแล้วเราก็ทราบว่าต้องนั่งเรือ มาที่ศาลเจ้า แห่งทะเลสาบที่นี่นะคะ โอเค เราจะเจออะไรแต่ที่แน่ เราต้องฟาร์มของ แล้วเราจะเจอฮิโซกะไหมนะคะ ของนะคะ กล่องสี่เหลี่ยมเป็น Purify Purifying พยายามอย่าลงน้ำนานนะ เดี๋ยวผีจมน้ำจะมา <laughs> บุกโจมตีเรานะคะ โอเค โอ้ มีของทั้ง สองจุดเลย ยาเต็มค่ะ อันนี้ฟิล์ม ฟิล์มเท่าไหร่นะ โอ้ ฟิล์มศูนย์ศูนย์ค่ะ นี่สุดยอดแห่งฟิล์มละ ฟิล์มศูนย์ศูนย์ เอาไว้ใช้กับบอสนะคะ หรือถ้าไม่ใช้ก็ดี เพราะว่ามันจะไปรวมแต้มให้นะคะ รวมคะแนนให้เนาะ เก็บของต่อ โอ้ อะไรเนี่ย สะบัดสะบัด อ๋อ เอาใหม่ โอเค ฟิล์มเก้าสิบค่ะ นี่ฟิล์มลองจากศูนย์ศูนย์นะคะ เก้าสิบ แล้วก็ไปฟิล์มศูนย์ศูนย์ จะเจอผีน้ำนองสยองขวัญไหมเอ่ย เห็นไหมคะ ถ้าสังเกตนะคะ คือศาลเจ้าเนี่ยอยู่กลางน้ำจริงๆ เนาะ แล้วก็แบบทรุดโทรมมากเลย ฟิล์ม โอ้ ฟิล์มศูนย์ศูนย์อีกแล้ว แต่ระดับเราแล้วเนี่ย เราไม่ใช้หรอก อืม อันนี้ทางตัน นะคะ เราต้องขึ้นไปบนแท่น นั่น เนี่ย แท่นข้างหน้านี้นะคะ หรือจะอ้อมก็ได้นะ เราขึ้นแท่น แล้วปุ๊บมันจะมีเก็บของนะคะ ตรงจุดนี้อย่าลืมมาฟาร์มนะ ทุกรอบที่มาจะได้ตลอดเลยนะคะ ยาเต็ม ยาเต็มกำลัง อีกด้านหนึ่งนะคะ ต้องไปอีกด้านหนึ่งก่อน เข้าประตูนั้น ได้ Mirror Stone ค่ะ ภาคนี้สามารถเก็บ Mirror Stone ได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าเราตายปุ๊บ มันก็จะเพิ่มเลือดให้เรา มันจะชุบชีวิตให้เราเลือดเต็มนะคะ เอาละ ไม่มีอะไรของก็ไม่มี หีบค่ะ หีบ หีบศพ มีอะไรอยู่ข้างในเอ่ยยูริ
Hisoka.
มิสุกะ
Stay away, Yuri.
ไปจากที่นี่ยูริ
You mustn't be here.
เธอไม่ควรที่จะอยู่ที่นี่
I have become a pillar.
ฉันกำลังจะกลายเป็น
This is it for me.
หมอกควันแล้ว
If I stay here,
ฉัน อยู่เธอจะปลอดภัย
you'll be safe.
ถ้าฉันอยู่ที่ นี่ เธอจะปลอดภัย
So please, just go.
ขอร้องเถอะ
No, I won't let you do it.
I won't let you do it.
ไม่ ฉันไม่ยอมให้ เธอทำอย่างนั้น
We seem so much alike.
อันนี้คือ
If you still want to die,
ตอนที่ยู ริจะฆ่าตัวตายนะคะ
I'll die with you.
ถ้าเธอ ตาย
You may think that you have no one.
ฉันก็จะตายไปกับเธอ
That's not true.
ถ้าเธอคิดอย่างนั้น
You're not alone.
มันไม่จริง เธอ ไม่ได้โดดเดี่ยว
I'm here with you. So please, just stay with me.
ฉันอยู่ที่ นี่
Even if it's just for a while. Just a little longer.
ฉันจะอยู่กับเธอให้นานเท่านานที่สุด
Do you remember that time? The promise we made?
เธอจำตอนนั้นได้ไหม ที่เธอสัญญากับฉันเอาไว้
Please, just stay for a little while.
ป่ะ ออกจากที่นี่กันเถอะ อ่า ฮิโซกะนะคะ ฮิโซกะนะคะ นี่คือที่ฮิโซกะด้านมืดนะคะ ก็คือกลายเป็น อ่า หมอกไปแล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นความเจ็บปวดในอดีตของฮิโซกะเนาะ ทำให้เกิดผีตัวนี้ขึ้นมานะคะ จะมีท่าไม้ตายคืนนี่ค่ะ ไอ้กลมๆนี่ไม่ใช่ของเรานะคะ ต้องกำจัดให้หมด ไม่งั้นเราจะยิง เราจะฆ่าผีไม่ได้นะคะ นี่นะคะ จะฆ่าวิญญาณไม่ได้ นะ เมื่อกี้คือ เรากำจัดอันนั้นหมดละ ฟิล์ม นี่ หนึ่ง โอ้ย มันไม่ได้ติ๊งติ๊งอ่ะ มันก็เลยไม่ทัน ต้องให้ผีมาใกล้มากกว่านี้นะคะ นี่นี่ หนึ่ง สอง สามค่ะ สี่ ไม่ทัน โอเค นี่ไง ต่อจากนี้ก็จะมีอันนั้นนะคะ บาเรียป้องกันนี้นะคะ มันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่มันจะมารวมกันแล้วเราก็ถ่าย เออ เราต้องกำจัดมันให้หมดไอ้ก้อนกลมๆ อันนี้นะคะ ไม่ใช่ก้อน ไม่ใช่ก้อนที่เราสร้างขึ้นมานะ ไอ้ก้อนกลมๆเนี่ย โอ๊ย ตายละ โดนพลังที่ผีปล่อยออกมาด้วยนะคะ เนี่ย หมดแล้ว ถ้าหมดแล้วเห็นไหม เราจะโฟกัสที่หน้ากับที่มือได้นะคะ เอาละ ผีพุ่งมาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ใช่ห้าเคาน์เตอร์นะคะ ไม่ใช่ว่าแค่นะ ก็เยอะอยู่ เอาละ ผีจะพุ่งไปทางซ้ายไหม ไม่ค่ะ ผีไปเก็บกลมๆก่อน มันจะมีจังหวะหนึ่งที่กลมๆมาหยุดพร้อมกัน ตอนจังหวะนั้นนะรีบๆถ่ายกลมๆ นี่นี่ เรียบร้อย เห็นไหมคะ น่าจะไปโฟกัสที่ผี โอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ทัน อือฮึ อือฮึ แล้วก็รอนะคะ ให้กลมๆมารวมกัน นี่นี่ ยังยังขาดไปอีกลูกนึง จุ๊บ เรียบร้อย หนึ่ง สอง สาม ได้แค่สามค่ะ ไป ต่อไปก็จะมีกลมๆนะคะ รอให้มันมารวมกัน โอเค หมดไหม หมด แฮ่ รอบนี้หมด อันนี้พุ่งจากข้างล่างเนาะ ลองพุ่งตรงๆแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้แค่สี่ นี่ไง เก็บกลมๆ มา จงมารวมกัน และหายไปซะยังเหลืออีกลูกนึง นี่แน่ ไม่ได้ ไม่ได้ มีหลบทันนะน่ะ เอาละคมๆ รอ อ้าว ไปด้านข้างอีก <laughs> เอาบางส่วนที่ได้แล้วกัน ตอนที่นางตะแคงข้างนะคะ มันจะมีลูกไฟด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่ไง หมดยังยังยัง เหลืออีกประมาณ สามสี่ ลูกนี่แหละ นี่ไง หมดละ ระวังนะ หนึ่ง โอ้ นางถลายไปทางโน้น สอง ยังทันอยู่ ยังทันอยู่ จะเติมยาดีไหมนะ ไม่เติมดีกว่า ยังให้มันแบบ เกือบสุดหลอดก่อน โอเคมันมาอีกแล้ว นี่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 หมดไหมหมดค่ะเห็นไหมคะ อืม หนึ่ง สอง สาม อือฮึ เอาละ มาด้านข้าง พุ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม ยังไม่ตาย แค่เป็นแค่เป็นวิญญาณที่จับได้เฉยๆ อืม โอ้ ถ้าอันนี้นะคะนี่เป็นอีกท่าหนึ่ง ที่นานๆมันจะปล่อยมาทีหนึ่ง นี่อันนี้ปล่อยลูกลูกบอลเกงกิมานะคะ ลูกบอลนี้สามารถสร้างเคาน์เตอร์ ให้เพิ่มเพิ่มอันนี้นะคะได้นะคะ แต่ดูเหมือนว่ามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เราน่าจะกำจัดมันนะ นี่แน่ คือผีมันก็รู้ว่าว่าเราจะใช้บอลพวกนี้ ทำเคาน์เตอร์ มันก็เลยไม่โจมตีเรา โอ้ยเยอะมาก ตายไหมเนี่ย ยังไม่ตาย แล้วก็ยังปล่อยบอลเหมือนเดิม นางติดพิษแล้วนะคะ รอบนี้ถ้าเราโดน ผีจับนะคะ จะกลายเป็นอันนั้น ถ้าโดนผีจับแล้วจะเป็นพิษ ตัวเราจะเป็นสีม่วงเหมือนผีเลย นี่ไง สอง ตายแล้ว เห็นไหม มันไม่มีเป้า แปลว่ามันตายแล้วนะคะ แต่เราต้องจับ มันเป็นเหตุการณ์เนาะ เราจะรู้ถึง รู้สึกถึงความเจ็บปวดของฮิโซกะว่าทำไมเป็นอย่างนี้
Forgive me.
ให้อภัยฉันด้วยนะ ฮะ คนนั้นเป็นคนรู้จักกับฮิโซกะนะคะ ที่ฆ่าตัวตายไปเนาะ ซึ่งฮิโซกะก็รู้สึกผิดในตอนนี้ ก็เลยพยายามติดต่อผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่ฆ่าตัวตาย โดยที่ว่าแบบใช้แทร็ก ใช้หลักฐานต่างๆในการตามหาเธอนะคะ นี่นะคะ คือฮิโซกะพยายามหาวิธีติดต่อผู้หญิงคนนั้นนะคะ อันนี้คือความสามารถพิเศษของยูริเนาะ เวลาจับตัวหรือจับผีเงี้ย จะสามารถมองเห็น อ่า ความ ความคิดของเขาได้นะคะ นี่นะคะ ฮิโซกะกลับเป็น คนเดิมละ
It's all right. I finally found you. Everything's going to be okay.
สุดท้ายฉันก็ได้เจอเธอ ทุกอย่างจะต้องโอเค
Thank you so much. I'm so sorry.
ขอบคุณมาก
Come on, Hisoka.
ฉันเสียใจ
Let's go home. Together.
มันก็เถอะ ฮิซาโกะ ฮิโซกะ
We've spent enough time in this place.
กลับบ้านกัน เราไม่มีอะไรที่นี่อีกแล้ว เอาละค่ะ เราจะกลับบ้านกัน เราต้องให้ฮิโซกะตามเรามานะคะ แกล้งแกล้ง <laughs> จริงน่าสงสารนะ คือนางมาที่นี่ได้ แต่ไม่มีใครมาช่วยนางได้อะ ฮิโซกะคือคนที่เป็นคนแรกที่สอนนางเอกใช้กล้องกับ อ่า อะไรนะ tracking นะคะ แท็กวิญญาณเนาะ Shadow Tag นะคะ ตอนนี้ยู ยูริได้มาช่วยฮิโซกะแล้ว เราจะเจออะไร โอ้โห อะไรอะ พุ่งมาเฉย ยา โอเค ผีเพื่อนเจ้าสาวนะคะ เราเป็นแนวตั้งเพราะนาง ลักษณะท่าทางนางจะอยู่ลักษณะแบบนี้ ไม่ได้ โดนจบ พยายามอย่าให้มันครบห้าลูก เอาละ ว้าว จบไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ใช่ห้านะคะ แต่ว่า โดนไปเยอะเหมือนกัน เพราะว่าวงกลมเมื่อกี้เยอะมาก จับฮิซาโกะฉันทำไม นี่แน่ สอง สาม นี่นะคะ เราสามารถใช้เพื่อนเป็น อ่า วงกลมเพิ่มพลังโจมตีได้นะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ อย่าดีกว่าเนาะ สงสารเพื่อน นี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังยังยัง แวบแวบแวบ หนึ่ง เรียบร้อยค่ะ เคลียร์ จับได้ไหม เรียบร้อยค่ะ ห้าร้อยแต้ม ถ้าผีตัวไหนที่เราจับเป็นครั้งแรกนะคะ เราจะเห็นเหตุการณ์ การตายของผีตัวนั้นนะคะ ซึ่งแต่ถ้าเรามาเจออีกรอบหนึ่ง แล้วเราจับนะคะ มันจะ ไม่เจอนะคะ เราสามารถไปดูใน สารานุกรมผีได้นะคะ ที่ อ่า ในเมนูของเราเนาะ อ่า มา ดูฮิโซกะ มาถึงยัง สงสารนางเหมือนกันนะเนี่ย ปะ กลับบ้านกัน
Mm. It's nice and warm.
มันอุ่นกำลังดีเลย
It's such a little thing,
มันคือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ฉันกำลัง
but
คิดอยู่
I've never really noticed just how much of a difference a little warmth can make.
แต่ฉันก็ตัดสิน ใจแล้ว มันยากมากเลย
I wanted to jump.
ฉันต้องการ
Now,
ตอนนั้นฉันต้องการที่จะกระโดด แต่
can I please stay here? Just for a while.
มีอะไรที่ฉันอยู่ที่นี่ช่วยได้
This. This is just what I need.
นี่คือสิ่ง ที่ฉัน
Right now.
ต้องการในตอนนี้
Hmm. It's nice and warm.
อืม อุ่นกำลังดีเลย นี่นะคะ ซึ่งมันทำให้นึกถึงตอนที่ฮิโซกะช่วยยูริเอาไว้นะคะ เอาละค่ะยูรินะคะได้ขี่เรือที่เพื่อไปที่ว่ากลางทะเลสาบ ศาลเจ้ากลางทะเลสาบนะคะ แล้วก็ได้เจอฮิโซกะนะคะ และช่วยเธอกลับมาที่ร้านอย่างปลอดภัยนะคะ ซึ่งทั้งสองอ่ะก็แข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ มีจิตใจที่แน่วแน่มากขึ้นเนาะเอาละค่ะ วันนี้ได้ S บวกนะคะ โอ้ พี่นพก็เล่นก็ได้ S บวกตลอด เพราะว่าเวลาพี่นพเล่นอ่ะ พี่นพจะให้ใช้ฟิล์มฟรีตลอดเนาะ แล้วก็เก็บฟิล์ม เก็บ Mirror Stone เก็บอะไรไว้ พยายามใช้ให้น้อยที่สุดนะคะ แล้วเราถึงจะได้ rank S plus นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ตอนพระอาทิตย์สีแดงนะคะ ผีจะมาบุกบ้านเราอีกแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามพี่นพด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ